ถ้าอยากลดไขมันเนี่ยรู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเราอาจจะไม่ต้องกินคลีนก็ได้ โลกนี้นะครับมันมีสูตรหนึ่งเขาเรียกว่าสูตร IIFYM ส่วนตัวผมจะใช้ IIFYM แค่ สาม เดือน
นี่คือสภาพตอนเช้านะครับ เส้นเลือดขึ้นท้องเบาๆละ
แต่ก่อนอื่นนะครับ เอามือมานี่แล้วก็กดไลค์กด subscribe ด้วยพาเราไปล้าน sub กันนะครับ เดี๋ยวล้าน sub ปุ๊บจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆ แตกออกมาเพียบเลยนะครับ โอเค เรามาเริ่มกับหัวข้อแรกนะครับว่า if it fits your macro เนี่ยมันคืออะไร เราย้อนเวลากลับไปก่อนประมาณอ่ะยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว เราอาจจะเคยได้ยินว่าถ้าเราอยากจะหุ่นดีเนี่ยก็ต้องแบบกินคลีน กินอกไก่กินสลัด ก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่คิดว่าเอ๊ะที่จริงถ้าเราไม่ต้องกินคลีนล่ะสมมติถ้าเราคำนวณมาแล้วว่าแต่ละวันเนี่ยเราต้องได้รับพลังงานเท่าไหร่โปรตีน carb fat เท่าไหร่แล้วนับแคลนับพลังงานเนี่ยโดยที่กินขนมหรือว่ากินของที่เราชอบไปด้วยได้ ขอให้พลังงานมันไม่เกินเนี่ยมันน่าจะได้ผลหรือเปล่า ก็เลยเกิดเป็นคอนเซปต์ที่เรียกว่า macro counting นะครับคำว่า macro เนี่ยก็มาจากคำว่า macronutrients หรือว่าสารอาหารนั่นเอง แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ผุดขึ้นมาก็คือคำว่า if it fits your macro นะครับถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยก็คือว่าถ้าสิ่งที่เรากินในแต่ละวันเนี่ยมันพอดีกับ macronutrients หรือว่าสารอาหารที่เราคำนวณมาแล้วเนี่ยเราจะกินอะไรก็เรื่องของเราปะนะครับพูดง่ายๆเลยนะว่าทำไมเราต้องไปนั่งกินอกไก่ด้วยในเมื่ออาจจะสามารถหาโปรตีนจากแหล่งอื่นได้ทำไมเราต้องกินคลีนด้วยในเมื่อถ้าทั้งวันเนี่ยนะครับเราอาจจะกินคลีนครึ่งนึงแล้วอาจจะกินขนมครึ่งนึงขอให้แคลมันไม่เกินเนี่ยมันก็ fits your macro ก็คือมันก็พอดีกับที่เราคำนวณมาแล้วนั่นเองครับทีนี้นะครับย้อนเวลากลับไปช่วงประมาณปี สองพันเก้า สองพันสิบ ประมาณนี้เป็นช่วงยุคทองของ Instagram เกิด fitness influencer หลายคนนะครับเขาก็ค่อนข้างที่จะเอาไอ้สูตร IIFYM เนี่ยนะครับมาแล้วก็ถ่ายรูปขนมแล้วก็แบบออกกำลังกายให้ดู ซึ่งไอดอลคนหนึ่งของพี่ฟ้าในยุคนั้นนะครับชื่อว่าเคนซูมาบัตหรือว่า ไอ จี เขาชื่อ Timber Wolf นะครับอายุเยอะมากแล้วนะแต่หุ่นเทพมากเลยนำเสนอว่าเฮ้ยคนเราเนี่ยสามารถที่จะคำนวณแคลอรี่มานะคำนวณทุกอย่างมาแล้วกินอะไรก็ได้ขอให้มันไม่เกินตามนั้น ซึ่งในช่วงนั้นผมก็ทำตามไปด้วย IIFYM มันไม่ใช่ศัพท์วิทยาศาสตร์นะครับมันเป็นศัพท์ที่นิยามกันขึ้นมาเหมือนเป็นคำพูดเล่นขึ้นมา อีกอย่างหนึ่งคำว่ากินคลีนเนี่ยก็ไม่ใช่ศัพท์กินคลีนเนี่ยก็ไม่ใช่ศัพท์วิทยาศาสตร์นะมันก็เป็นคำหนึ่งที่พูดกันจนติดปากนะกินคลีนกินคลีนแต่คำว่ากินคลีนคืออะไรเนี่ยมันก็ไม่มีใครมานั่งหาคำนิยามที่มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันครับกับ IIFYM คือมันไม่มีใครหานิยามที่มันแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เพราะอะไรรู้ไหมไอ้คำว่า if it fits your macro เนี่ยนะครับไอ้ macro หรือว่าสารอาหารของแต่ละคนเนี่ยมันดันไม่เท่ากันแต่ละสูตรที่ทำ IIFYM เนี่ยก็อิงจากงานวิจัยคนละที่ สมมุติว่าถ้าผมอ่านงานวิจัยเรื่องของโปรตีนมา มันบอกว่าต้องกินโปรตีนอ่ะสองกรัมแล้วกัน ผมก็จะกินโปรตีนประมาณ สอง กรัมต่อน้ำหนักตัว ส่วนบางคนเนี่ยไปอ่านงานวิจัยโปรตีนอีกงานวิจัยหนึ่งมาเขาก็กินโปรตีน หนึ่งจุดหก กรัม คือมันก็มีความหลากหลายของปริมาณสารอาหารที่เราควรได้รับต่อวันอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือช่องโหว่หนึ่งของ IIFYM นะครับ เพราะมันไม่มีสูตรกลางเนี่ยแต่ละคนก็กินไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะครับ แล้วมันหาสูตรกลางไม่ได้ด้วยครับ เนื่องจากว่ามนุษย์เราแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกันไง บางคนอาจจะเหมาะกับโปรตีน สอง กรัม บางคนอาจจะเหมาะกับโปรตีน หนึ่งจุดหก กรัม ก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยทำสุดโต่งมากๆ อาจจะถึงขั้นว่า กินแต่ขนมแล้วก็โปรตีนแล้วหุ่นดีได้แล้วก็โปรโมทแบบนี้ลงใน Instagram ในยุคนั้น แต่ทีนี้นะครับก็ไม่ใช่ว่า IIFYM มันจะไม่มีข้อดีเลยนะ ในเมื่อเรากินตามหลักการอะยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเลือกกินโปรตีนเนี่ยไม่ว่าจะเป็น หนึ่งจุดหก กรัม สอง กรัม หรือ สาม กรัมต่อน้ำหนักตัว สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราก็ได้กินโปรตีนใช่ไหมครับ ก็เลยทำให้หลายๆคนที่ทำ IIFYM เนี่ยได้ผลก็คือหุ่นดีได้ เพียงแต่ว่าวงเล็บนะครับว่าจะสุขภาพดีหรือเปล่าเนี่ยก็ขึ้นกับว่า choice ของอาหารที่เขาเลือกกินด้วย ถ้าเกิดว่าเราเอาแค่ตัวเลขของแคลอรี่หรือว่าสารอาหารอย่างเดียว แต่ไม่ได้เลือกเลยว่าอาหารนั้นมีคุณภาพหรือเปล่าเนี่ยนะครับก็ต้องตั้งคำถามว่าอืมมันอาจจะไม่ดีต่อสุขภาพในระยะยาวจริงๆนั่นแหละ ตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราปรับใช้ได้มากน้อยแค่ไหน ทีนี้นะครับอยากจะ confirm ข้อดีว่าจริงๆแล้วเนี่ย IIFYM สำหรับผมนะส่วนตัวนะมันดี เนื่องจากว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้เราสามารถ track ข้อมูลต่างๆ แล้วก็มีระบบที่ทำได้ดีขึ้น ส่วนตัวผมจะใช้ IIFYM เฉพาะช่วงถ่ายแบบเท่านั้นในชีวิตประจำวันเนี่ยไม่รู้จะมานั่งคำนวณไปเพื่ออะไรเหนื่อย แต่ว่าถ้าต้องถ่ายแบบเนี่ยที่ต้องแบบ lean ใช่ไหมครับก็จะทำ IIFYM แค่ สาม เดือน แล้วก็ track ทุกอย่างที่เรากินในช่วงเวลานั้นสั้นๆ อันนี้ก็เป็นข้อดีหนึ่งที่มันได้ผลสำหรับส่วนตัวนะ แต่ว่าข้อเสียคือไอ้ช่วงที่เราต้องมานั่งคำนวณพวกนี้มันเหนื่อยต้องมานั่งแบบเอาโอ้โหชั่งตวงวัดก็ค่อนข้างเหนื่อยพอสมควร โดยส่วนตัวแล้วพอเรามีการตั้งเป้า แล้วก็มีการ track ก็ทำให้ผลลัพธ์มันเกิดง่ายขึ้น แล้วทำให้เราสามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้ว่าไอ้ช่วงนั้นเนี่ยที่เราทำมันทำผิดพลาดตรงไหนแล้วมันทำถูกต้องตรงไหนบ้างสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดเป็น supporter กับเราวิดีโอเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปเล่าแบบยาวๆ ลึกๆ แล้วจะเอา diary มาเปิดเผยให้เฉพาะกับ supporter ของเราก็จะเป็นโปรเจกต์ใหม่ของเราก็คือสนับสนุนเราง่ายๆนะครับมาเป็น supporter ของเรานั่นเองสำหรับวันนี้นะครับก็ขอสรุปว่า IIFYM เนี่ยมันไม่ใช่สูตรเดียวครับมันมีแตกแขนงออกไปหลายแบบขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะไปเอาหลักการไหนมา support ว่าเราต้องกินอะไรบ้างในแต่ละวัน ทีนี้พอมานั่งคิดดูดีๆนะสูตร diet ในโลกนี้หลายสูตรก็คล้ายๆแบบนี้นะสมมติเราพูดคำว่า low carb low carb นี่ก็แบ่งเป็นหลายแบบมากจะ low carb แบบไหนอ่ะจะ low ไปถึงแบบคีโตไหมหรือจะ low แบบตัดปริมาณลดปริมาณแป้งลง เรื่องโภชนาการเนี่ยมันมีหลากหลายมุมมองและมีหลากหลายมาก ถ้าเกิดว่าชอบแบบนี้อยากให้มา fact check แบบนี้อีกนี่คอมเมนต์เข้ามาบอกกันนะครับแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วย episode ต่อไปที่กำลังคิดไว้เผื่ออยากรู้นะครับก็คือคำว่า carb backloading หรือว่าสูตรกินแป้งก่อนนอนนะครับแล้ว lean ได้เนี่ยมีจริงหรือเปล่านี่พี่เคยทำแล้วครับเคยซื้อหนังสือเข้ามาอ่านแล้วอ่านงานวิจัยด้วยนะครับถ้าอยากรู้พิมพ์คำว่า ซี บี แอล นะครับหรือว่า carb backloading เข้ามาเดี๋ยวเจอกันใหม่ episode หน้าครับ